เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิตแต่จนกระทั่งคุณพ่อเสียคุณพ่อไม่เคยมาคุยว่า เขาไม่น่าทำอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเขาเข้าใจ
คือไม่เคยเคลียร์หัวใจกันเลย
ไม่เคยเคลียร์เลยและไม่เคยคิดว่าจะเคลียร์ได้จะเป็นอย่างเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆพอตบหน้าแล้วเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าให้ออกจากบ้าน
โอ้
ซึ่งเราก็ฮะไหนวะ
ถ้าพูดตรงๆแปลว่าคุณพ่อไล่เราออกจากบ้าน
ใช่แล้วคุณแม่ก็เป็นคนที่
ทั้งที่เราไม่ได้ทำด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วไม่ฟังไม่อะไรทั้งสิ้นแต่คุณแม่ก็จะมีวิธีที่จะพาไปอยู่ที่บ้านของท่านอาจารย์ที่รู้จักท่านหนึ่งเงียบๆเพิ่งพอเราอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งเนี่ยเราเริ่มเรียนรู้อารมณ์เราบางอย่างก็คือว่าอารมณ์ด้านโกรธไม่มีนะจะมีแต่ด้านเสียใจ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าแวบหนึ่งมันแวบขึ้นมาค่ะว่า เนาะ เป็นพ่อก็คงเข้าใจผิดแล้วว่าช่วงนั้นมันสังคมมันขัดแย้ง แล้วพอเราเริ่มแวบคำนี้ขึ้นมามันเหมือนอะไรที่ทำให้อารมณ์ที่เราคุกรุ่นลดลงทันทีว่า พอเข้าใจเขา เราก็หายแม่ค่ะจะพยายามให้เราไปขอโทษพ่อเราก็นึกในใจมันผิดตรงไหนวะแต่แม่ก็จะบอกว่าต้องขอโทษอะขอโทษก็ขอโทษ
อืม นอกจากความเข้มงวดต่างๆของคุณพ่อแต่จริงๆแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอาจารย์หมอในวันนี้ก็ได้มาจากคุณพ่อโดยเฉพาะเรื่องของการรักความถูกต้อง
ใช่ น่าจะได้จากพ่อเสี้ยวนี้
ค่ะ
บวกกับที่คุณพ่อสอนเจอแก้วแตกเมื่อไหร่อ่ะต้องเก็บเขาจอดรถเลยนะคะ
อืม
เก็บ
กลางถนนเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่แก้วแตกหรือก้อนหินอะไรมันตกมาจากภูเขาคือชอบเที่ยวใช่ไหมเด็กๆให้เก็บแล้วพ่อก็สั่งว่า
ค่ะ
ห่อก่อนเอาไปทิ้งเพราะว่าถ้าลูกเดินผ่านใครมาเหยียบ แล้วเจ็บเนี่ยเป็นบาป แล้วถ้าโยนทิ้งแล้วคนเก็บขยะยังเจ็บอีกก็ยังบาป
อืม อืม
แต่ไอ้ลูกๆเนี่ยไม่ได้กลัวบาปนะแต่กลัวพ่อตี <laughs> มันแต่ว่ามันเข้าไป
ค่ะ
ลึกๆบวกไอ้ความตรงเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า มันต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
แต่อันนึงชอบมากเลยค่ะบอกว่าเวลาไปดูหนังเนี่ยต้องทำรายงานส่งคุณพ่อด้วย
อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็คือได้ทั้งบวกทั้งลบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บวกก็คือว่ากลายเป็นคนที่ไปดูหนังแล้วต้องสรุปเรื่องย่อสรุป
อืม
สาระสำคัญมีสองอย่างนะ สรุปเรื่องย่อแปลว่าฝนมากก็ไม่ได้
แยกกันนะแยกกันนะเรื่องย่อและสาระ
ค่ะ
สาระสำคัญ
สำคัญ
แล้วหนังที่พ่ออนุญาตให้ไปดูเนี่ยค่ะสามเกลอผจญภัย หมาสองตัวแมวหนึ่งตัว เรื่องย่อแล้วก็ย่อไปแล้วหนังเรื่องนี้สอนอะไรอะไรเงี้ยแต่อีกด้านหนึ่งคือไม่ชอบดูหนังเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
เพราะมันเหมือนมีการบ้าน
มันเหมือนว่าฉันต้องมานั่งสรุปอะไรเงี้ย
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ Club Friday Show และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ www.oned.net นะครับ